เดี๋ยววันนี้มาเล่นเกมฟีฟ่ากันดีก็เล่นโหมดตัวต่อตัวฟีฟ่า เราเริ่มเล่นกันเลย ตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีน ฟีฟ่าเขามี ฮาโลวีน แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วง ลด แรงด้วย แรงแล้ว เจอกับคู่แข่งที่เขาแบบ ก็ตึงนะ แต่เราอ่ะจะเล่นให้แบบ จุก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  เลยฝั่งเขาใช้ กาเซโลแต่เรามี คายเบอร์เกอร์ นี่คายเบอร์เกอร์ไม่มีแต่ฟิมป้อง เราไม่แต่ฟิมป้อง มารับชมเกม การแข่งขัน ซิกมาใหญ่ เจอซิกมาเล็ก กาเซโล ฟิโฟเดนสารไอ้หูหลังหักเลยอะ ยังไงซีดาเขาแบบตึงๆอ่ะ แบบซีดาเขาแบบโคตรตึงอ่ะ จังหวะนี้ โอ้โหไอฟิลโฟเดนเอ้ย ไม่ยิงไวๆวะ ยิงแบบอัดขาแบบขาลวกเลย ทำไมไม่ทำแบบนั้นวะ กาเซโลตัดบอลนะอุ้ยโอ้โหลูกากูเฮ้ยไม่ใช่ลูกากู อะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้ อะไรนะ โดเมโลลูกากู โดเมโล โอ้โหซาก้าโดนตัดง่ายๆ กองหลังเราเนี่ยมันแบบ ว่ายังไงอ่ะโอ้โห โดนยิงยับยับแน่ๆหรือเปล่าเราไม่ค่อยมีโอกาสบุก แต่เราตอนนี้แล้วก็บุกมาแล้ว โอ้โหฟิลได้รับบอลช้า เฮ้ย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 เดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอา โอ้โหฝั่งไหลเขาแรงเลยซะ นี่เรามาป้องกันโอ้โหสุดเราเลยนะเนี่ย เกือบโอ้โห ฮับบักไปเข้าทางประตูนี่แบบ บุฟฟอนไปไม่ทันแน่ๆรู้เลย โอ้ยิงเขาทางเขา เราดูจะเป็นฝ่ายที่ จะแพ้ในวันนี้หรือเปล่า ไม่โอ้โหจ่ายมันติดอีกแล้ว อ้าย นี่โยนมา อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นฟิลโฟเดนโอ้โหจ่ายติด เกือบได้ลุ้นนะแต่มันก็ติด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  มันติดอะไรนักหนา โอ้ซีดานแล้วมันไม่เหนียวแน่นน่ะ อะไรโอ้โหอยู่ดิไปหาเรื่องเขาเหรอแม่งไปหักเขา โหดจัด เขี่ยบอลครึ่งหลัง เราต้องได้สักหนึ่งประตู เพื่อได้แต้มจากเกมนี้มา แน่ๆอ่ะ อุ้ยอุ้ย จานนั้นมันเบียดผมแล้วมันคอหักเองนะ จานอย่าบอกว่าผมไม่เตือนว่าจานจะโดนไล่ออก แน่ๆ คือเขามาเบียดผมจะคอเคล็ดอะจะจานไม่ให้ โอ้โห อะไรวะ จานไม่ให้ฟาวกับเขาอ่ะเฮ้ยจะโอ้ยโอ้โดนมาสวย ซัดคมๆเป็นไง เป็นไงเดินมาสวยๆอ่ะ แม่งกำลังบ่นอยู่พอดีอยู่ดีๆก็มาได้ประตูเฉย โหจังหวะนี้ผมโยน ไอ้ฟุตเดนแม่งยิงแบบ ยิงแบบจะคม จนผู้รักษาประตูแบบ ยิง ถ้าเปขายมันก็ออกมาตัดบอลแล้วปะ แต่ผู้รักษาประตูคนนี้เขาไม่ออกมาตัดหรอก เพราะเขาไม่ใช่โอนาน่า โอ้โห แล้วกดกองหลังคนที่สองเราสู้ไม่ไหวโอ้โห เกือบ บุฟฟันเซฟได้ มันเป็นไปได้ยังไงแล้วมันก็เป็นไปแล้วด้วยไง พี่จะลองยิง ปู งยี เกือบถ้าเกิดต้องขึ้นมาบุฟฟันมันจะเซฟได้หรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ตรงเนี่ยก็ ไม่ต้องว่าอะไรกันแล้ว ตอนนี้ก็สับขาโลก ซาก้าซาก้า ไม่รีบมา เมื่อกี้ก็กดไปตั้งนานแล้ว ซาก้าแม่งก็ไม่ โอ้โหฟาวอีกโอ้ยไม่ใช่ฟาวของใครวะ โอ้โหฟาวของเขาด้วย อุ้ยโอ้โหบุ๊กโอ้โหไม่ตรงกรอบ ถ้าเกิดตรงกรอบบุฟฟอนนี่ก็เซฟได้อะ จังหวะนี้ซาก้ากระชากโอ้โหสัก ทำไมไม่กระชากไปทางขวาผมกดสุด ผมหวังจะไปกดโอ้โห เกือบตรงกรอบ ถ้าตรงกรอบบุฟฟอนนี่คือไม่เหลือ บุฟฟอนเนี่ยเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เหนียวในตอนแรก แต่มาโสกังในตอนหลัง เป็นไรไม่รู้ โอ้โหเจนเข้าหนักอะแต่โดนบอลไม่เป็นไรหรอก โอ้ย อะไรอ่ะจอนเอ้ยอยากเป็นลูกเขยของแม่ผมหรือเปล่า จบเกมเราชนะไป 1-0 โอกาสยิง1ครั้ง เป็นประตู1ครั้งแต่โอกาสยิงของเขาเนี่ย เท่าไหร่นะ10โอ้ย หัวทำไมมันเป็นโอกาสอย่างนั้นเนาะจริงๆเราควรจะแพ้เลยนะ ถ้าเกิดว่าบุฟฟอนที่เซฟตอนนั้นเนี่ย อาจจะเสมอ หรือจะแพ้ก็ได้ แล้วกดเกมที่2กันเลยมาดันไลชิวๆให้ถึงแชมเปี้ยน มีหลาย EP แน่รอติดตามชมได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ จะได้มีกำลังใจทำคลิป การดันไปถึงแชมเปี้ยน วิทีมเขาก็ตึงเหมือนนะเนี่ย แต่ทีมเรามันตึงกว่าอยู่แล้ว เราแข่งในบ้านเราด้วยไง ไปเลย ฟิงเป็นเล็บเป็นเลย โอ้โหติดซาก้า ซาก้ากระชากหรือเปล่าโอ้โหซาก้ากระชาก โฟเดน ปั่นโอ้โหติดมือเลยอ่ะมันปั่นไม่แรงพอมันต้องปั่นแบบฟอด นั่นอ่ะ อันนี้มันปั่นเบาๆเองอ่ะ คือแบบอะไรเลย โอ้โหแย่งมันได้แบบสบายสบาย เฮ้ยจะหลุดหรือเปล่าโอ้ไม่หลุดได้ไงหลุดแล้ว หลุดแล้ว โฟเดนยิงแบบไม่ดีอ่ะไม่มีตัวซ้ำด้วยซากายืนดูโฟเดน ยิงไม่เข้าโอ้ย ปวดหัวกับทีมเราจริงๆ โฟเดนยิงซากายืนดู จังหวะนี้ กา จ้า ซาก้ากระชากไม่ติด สตั๊ดไม่ติดเรดาร์ ไม่มีอะไรจะติดเลยมีแต่เท้าซ้ายที่ปั่นโค้ง แบบคุณนายน้ำหวาน แค่นั้นแหละเนาะ มันไม่มีอะไรมาก ทีมเราเนี่ย คือมันขึ้น99ได้ไง ก็บอลโฮ มันจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดไม่มีกองหน้า101เอ้ย ซาก้า skill กระชากของเองเนี่ยเองก็มีความร้อยกว่าทำไมเองสู้เขาไม่ได้วะปีกเขาเนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่อยากรู้อ่ะ คือแบบสู้ไม่ได้เลยอ่ะ ซ้ำพึ่งได้ค่ะ0-0นะเขี่ยคือหลังกันต่อ ซาก้าแม่งกระชากไม่ได้อ่ะ แม่งอะไรวะ โอ้ยกระชากหนีได้แล้วอ่ะ โอ้ยกระชาก โอ้ยหยุดมาแล้วนี้โอ้โหยิง ใครเห็นก็ว่าเข้าแต่มันก็เข้าอยู่ดีแหละ ในจังหวะที่โฟเดนยิงใครเห็นก็ว่าเข้าแต่ไม่เข้าเฉยเลย แต่จังหวะนี้มันเข้าอยู่แล้วเลย เขาดีบอลโคตรเลี้ยวอ่ะ มันเลี้ยวขนาดนี้ใครมาจะไปเซฟได้ รู้ไหมล่ะ ยิงขนาดนี้เนี่ย มันเลี้ยวมากอ่ะ โอ้เขาจะสวยเลย โอ้น้องตัดมันง่ายอ่ะ ก็แย่งมันกลับมาได้เอาไว้ไป ปั่นโค้งโอ้โห ผมไม่ยังไม่ได้พลิกเลยอ่ะ อะไร อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หยุดหยุดหยุดโอ้โหหยุดไม่ไหว แม่งแข็งจังวะ แข็งอ่ะ แม่งกองหลังเรายังสู้ไม่ไหวเลยอ่ะ ผมพยายามสไลด์ไม่ให้ติดแต่แม่งไม่ติดเลยอ่ะ ไม่สไลด์ด้วยท่าอีหยังก็บอกหู ซาก้า หมุนจะชากไปทางขวาไม่กระชากไปทางซ้าย อะไรของมัน โอ้ย
ก็ปกติก็เอากระดาษถึงบอกไม่ใหญ่ว่ากระดาษ
โอ้โหเขาพิ้ว ตอนนั้นเนี่ยมันก็ โอ้โห เขาไม่สมัยตั้งนานแล้วเอาไว้ติดกับดักเขาอ่ะ โคตรงง เฮ้ยโอ้ยเกือบโดน คนตื่นทำคนตื่นสาย ใจ เราท้ายเกมแล้วเราไม่อยากเสียประตู เฮ้ย แล้ววันนี้โอ้ย คือแบบเราหลังหักไปแล้วหนึ่งจบเกมแล้วกัน 1-0 เย้ คือแบบเราชนะได้มันง่ายๆอ่ะคือมันเลี้ยวๆอยู่แล้ว คือแบบ ซีรีส์นี้แบบเป็นซีรีส์ที่เราอาจจะทำยาวๆเลย อาจจะมีแพ้ชนะเสมอก็ได้